L3408 ค่ะคันนี้จดทะเบียนปี50ค่ะลูกค้าคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นค่ะได้ไปไม่ด้านหน้าผานพวน เปิดราคาขายที่ 175,000 บาทค่ะลูกค้าคันนี้ 175,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหาคูโบต้า L3408 อยู่ค่ะ34แรงม้าค่ะเครื่องยนต์3สูบคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะได้อุปกรณ์ไปเลย2ชิ้น ราคาก็ถูกค่ะลูกค้า 175,000 บาทพร้อมเก็บงานได้ฟรีทั้งคันค่ะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวแบบ การใช้งานจริงเลยค่ะไถแล้วก็ดันให้ดูค่ะ เสียงนิ่มค่ะลูกค้าคันนี้ ราคาเบาๆค่ะไว้ใช้งานค่ะ 175,000 บาทเท่านั้นค่ะ34แรงม้าค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดค่ะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะลูกค้าได้สนใจ โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะที่เบอร์ 098-260-1158 รถไถมือสองเราที่ขอนแก่นค่ะ พิกัดร้านค่ะพิกัดร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่งฟรีภายใน300กิโลเมตรแรกค่ะแล้วก็เก็บงานให้ฟรีทั้งคันด้วยค่ะลูกค้า ลูกค้าท่านใดอยู่ไกลค่ะไม่สะดวกมาชมรถค่ะวิดีโอคอลมาได้นะคะลูกค้าวิดีโอคอลมาดูรถไถได้ค่ะทางร้านเรามีหน้าร้านจริงค่ะ ซื้อขายจริงค่ะ แล้วก็รถไถมีจริงค่ะลูกค้า ก็เตือนลูกค้าด้วยนะคะระวังเพจปลอมด้วยนะช่วงนี้เพจปลอมระบาดค่ะ สวยค่ะ แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะคันนี้ อุปกรณ์ 2 ชิ้น แค่ราคา 175,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายถูกๆไปเลย 175,000 บาทค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน 300 กิโลเมตรแรกค่ะทางร้านเราขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ไกลค่ะวิดีโอคอลมาดูได้นะคะทางร้านเราก็จะส่งเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ 34 แรงม้าเราก็จะมี 2 คันค่ะ จะมีหลังคาขาวค่ะ หลังคาขาวนี้จะราคา 175,000 บาท แล้วก็จะมีหลังคาแดงค่ะ หลังคาแดงจะราคาที่ 185,000 บาทค่ะ แวะชมได้ค่ะ พิกัดร้านเราตั้งอยู่ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะลูกค้า เก็บจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยค่ะคันนี้ ในราคานี้ลูกค้าจับต้องได้ค่ะ ราคา175,000 บาทค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3408 DT เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ